Hawker
อ๋
อ๋อ
Center
อ
มีใครเคยรู้จักคำนี้ไหมครับ
อ่ะจริงๆ Hawker Center นี่ถ้าใคร
ไอผมรู้จัก
อ่ะ
ที่เป็นกีฬา
นั่นฮอกกี้
นั่นอืม
เอาผิดละ
ไอ้แคนาดาเฉย
<laughs> เอา hawker hawker
อ่าคุณคุณกิตอ่า
Hawker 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 Center Hawker Center เหมือนเป็นแบบเหมือนเป็นตลาดวะตลาดของขายของกิน
ความหมายตรงตัวความหมายตรงตัวใช่ไหม
คุณเคยไป เออไม่ไม่ตรงปะวะ
อ่า
ก็ตรงตัวก็แบบแปล
ตรงตัวอ่า
เออ ไม่แต่ว่าถ้าใคร
ขึ้นคำแปลขึ้นคำแปลขึ้นคำแปล
ตึง
ลำบากกูอีก
<laughs>
ลำบากกูไปตัดอีก
อ่าฮะ
อ่า
ไม่แต่ถ้าใครเคยไปสิงคโปร์เนี่ยมันก็จะรู้จักว่า Hawker Center คืออะไรอย่างคุณซันเนี่ยเคยไปสิงคโปร์
อืม
ครับ
คุณซันรู้จัก
เคยชอบนะมันก็จะเป็นเหมือนเป็นกึ่งกึ่งศูนย์อาหารไหม
ใช
เรียกว่าเรียกว่าเป็นที่รวมแล้วกันที่รวมอาหารแต่ว่าโอเคก็เหมือนเป็นโอ
่ ครับ
open air
อืม open
อืม
อ่าแต่มีแต่มี
air
shading อยู่ใต้หลังคา
อืม
อืม
ก็เป็นที่นั่งรวมเหมือนโรงอาหารเหมือนโรงอาหารตอนอยู่โรงเรียนแหละแต่ว่าแต่
แต่ผม อืม เออเออเหมือนโรงอาหาร
ใช่
ว่าใหญ่กว่า
ข้างในมีอาหาร
ครบครบเครื่องกว่าอาหารเยอะ
อืม เออ
ใช่เขาบอกว่าผมเกิดไม่ทันเหมือนกันแต่เขาบอกว่าสมัยก่อนที่สิงคโปร์แบบสมัยก่อนในอดีตเขาอยากจัดการแบบการการการขายอาหารในในในสิงคโปร์เขาเลยเอามาจับเป็นรวมกันไว้ที่ Hawker Center
อ่าแบบไม่ให้มีการไปยึด
อ่า
เออขาย
พื้นยึดพื้นที่
ขายริมถนนดูสกปรกอะไรเงี้ยเขาก็
อ่า ครับจัดให้มีความเป็นระเบียบ
จัด เออ
จะได้จัดการพวกสิ่งปฏิกูลเอ้ยไม่ใช่ปฏิกูลสิต้องขยะอะไรพวกเนี้ยที่แบบ
ขยะ เออ น้ำหกกระจายเต็มพื้นอะไรการเทนะ
เกิด จาก ไขมันจากการทำอาหาร
เออ
อือหือ
อืม
น้ำมันอะไรต่างๆเนาะ
ใช่ใช่
ก็เป็นข้อดีของตัว Hawker Center
อีกอีกอันหนึ่งที่เคยที่เคยรู้มาก็คือเหมือนประมาณว่า
อืม
Hawker Center เนี่ยมันกระจายตามพื้นที่ต่างๆในสิงคโปร์นะ
ครับ
แล้วมันจะอยู่ติดกับกับออฟฟิศอยู่ติดกับพื้นที่ที่คนทำงานอ่ะ
เข้าถึงง่าย
เข้าถึงง่ายแล้วก็
อืม
ราคาไม่แพง